ครับสวัสดีครับ แล้วพี่ก็มีเกมมาเยอะมากเลยนะ พี่มีเกมมาเพื่อที่จะชวนพี่เอสอะไรเล่นแบบเยอะเลยนะ ไอ้เหี้ยโอมาแล้วมาเวลไหลวอล47.5 จิกไว้ก่อน เมมเต็ม <laughs> ไว้ก่อน ถ้าจะให้กูโหลดนี่ไว้ก่อน เมมกูเต็มไอ้สัส สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ต้องหาลบ อะไรที่มันไม่จำเป็นหน่อย เอ้ย GTA นี่ยังจำเป็นกับเราอยู่ไหมแชท นี่ GTA นี่ยังจำเป็นอยู่ไหม ยังจำเป็นกับเราทุกคนอยู่ไหม ถามในแชทหน่อย ถ้ายังไม่จำเป็นแล้วก็ต้องลบนะ ถ้าเล่นแล้วมีแต่เรื่องปวดประสาทปวดสมองนี่ก็ต้องลบนะ ฮะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น เดี๋ยวถอนกันติดตั้งหน่อยครับ คือมีปัญหาทุกรอบ <laughs> แต่หลายคนก็น่าจะชินอะแต่ กูก็ไม่อยากให้ทุกคนชินนะ โซลัดฮันเตอร์ไปหมดแล้วทีนี้ไม่เหลือแล้วครับ เมมน่าจะว่างเยอะละฮกซุนโดนแบนยกแก๊งอ้าวทำไมอะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมฮกซุนโดนแบนยกแก๊งล่ะ ที่แฟมหลักอะเหรอ หรือว่ายังไงครับ ไหนขอดูหน่อยสิ เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่า โอน Familie ใหม่อยู่ไหนวะ อ้าว กูไม่มีที่แฟมใหม่เหรอ เอา ไหนอะห้องรับโทษ อ๋อ นี่ไง ประกาศใบแดงไทเกอร์เจฟอจ้า เจโฟจ้า ดิสคอร์ดฮกซุนเนี่ยฮกซุนไทเกอร์เนี่ย แล้วก็นี่โดนใบเหลือง ชนคนฮกซุนอะไรนี่ ลีบาบ้า ไม่แค่นี้ไงไหนบอกแบนยกแก๊งวะ ไหนอะแบนยกแก๊งอะ พี่ไม่ได้มีอะไรนะครับหมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะไม่ได้มาซ้ำเติมอะไรเขาด้วยนะแต่หมายถึงว่า อยากจะรู้เฉยเพราะเราก็ไม่ได้เล่นแฟมหลักแล้วนี่เราจะรู้สึกอะไรอะไม่ได้มาซ้ำเติมอยู่แล้วแค่อยากจะรู้ว่าโดนด้วยสาเหตุอะไร ไปอ่านแชททั่วไป ไหนว่า แชททั่วไป ไหนว่า ประกาศใบแดงหมวยฮกซุนฮาร์ดแวร์ ID เดียวกับวินเทอร์ทอมสันคือเอา ID ใหม่ สวมรอยมาเล่นแล้วคนในแก๊งรู้เห็นเป็นใจมีคลิปเสียงบวกหลักฐานฮาร์ดแวร์ ID ตรงกัน ใบแดงฮกซุนทั้งแก๊ง ถ้า พวกที่เข้าแก๊งใหม่ๆแล้วไม่รู้เรื่องสามารถแย้งได้แต่ที่เก็บหลักฐานมา7 วันหลายคนรู้หมด
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
What the fuck อ้าว เฮียอะไรวะเนี่ย What the fuck ขอบคุณฟิล์มนัชนนท์ครับที่สมา5 เดือนละครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะกลับขอบคุณมากครับรักตีน้อยรักตีนานอยู่ด้วยกันเป็นนานนะครับริกาโตโกไซมัสขอบคุณครับเร็วๆครับผม คือยังไงวะคือทุกคนช่วยอธิบายหน่อยครับ ฮาร์ดแวร์ ID เดียวกับวินเทอร์ทอมสันฮาร์ดแวร์ในที่นี้คือคอมเครื่องเดียวกัน ยังไงวะ คือคอมเครื่องเดียวกันเหรอครับหรือยังไงฮะ ไม่เข้าใจคือเขาเป็นแฟนกันเหรอแล้วเขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วเขาเล่นด้วยกันเหรอ ใช่ไหมคือที่พี่เข้าใจคือฮาร์ดแวร์ ID เดียวกันคือเขาเป็นแฟนกันแล้วเขาเล่น ผัดกันเล่นหรือยังไงฮะ คอมเครื่องเดียวกันแต่คนละ Discord คือคุณหมวยเนี่ยเขาไปซื้อคอมของวินเทอร์มาเหรอครับ แล้วก็เอามาเล่น เหรอ ยังไงฮะคือทำไมเขาถึงโดนจับได้ว่าเป็นฮาร์ดแวร์เดียวกันคือหมวยต้องไปซื้อคอมมาแน่ๆพี่มั่นใจ ใช่ไหม หรือว่ามีการสิงร่างหรือยังไง เหมือนพี่ตี๋เอา ID ลุงมาเล่นไงอ๋อ แล้วมันจะเป็นฮาร์ดแวร์ได้ไงฮาร์ดแวร์ที่นี้อะคือคอมมันไม่ใช่หรอครับฮาร์ดแวร์อะคือระบบภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ใช่หรอมันไม่ใช่แบบว่า ฮาร์ดแวร์ ID คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับ Windows เอ้ยมันอาจจะเกี่ยวกับ Windows เลยปะ มันคือเมนบอร์ดปะเออมันคือคอมเครื่องเดียวกันปะ เออมันคือฮาร์ดแวร์มันต้องคอมเครื่องเดียวกันสิใช่ไหม แสดงว่ามันไม่ใช่การยืม ID Steam ครับฮาร์ดแวร์ ID เนี่ยมันน่าจะเป็น พูดง่ายๆ2 ID IP เดียวกัน อ่ะเข้าใจแต่หมายถึงว่า จะพูดยังไงวะ พี่อะเข้าใจยากอยู่แล้วเพราะว่าคำว่าฮาร์ดแวร์ ID เดียวกันกับวินเทอร์ทอมสันคือเอา ID ใหม่สวมรอยมาเล่น เอา ID ใหม่สวมรอยมาเล่น คือ what ยังไงวะ คือหมวยฮกซุนเนี่ยเขาไปซื้อ ID ของวินเทอร์ทอมสัน คือเดิมทีเนี่ยหมวยฮกซุนเนี่ยโดนแบนไปแล้ว ถูกต้องไหม คือหมวยฮกซุนเนี่ยเดิมทีโดนแบนไปแล้วและทีเนี้ยก็ไปซื้อ ID ของคนที่ชื่อวินเทอร์ทอมสันมาและทีเนี้ย ก็มาเล่นอ่ะมาเล่นมาเล่นมาเล่นแต่ก็ถูกจับได้เพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะว่า IP ฮาร์ดแวร์คืองงไงตอนตรวจอันนี้พี่ขอไม่เข้าใจแล้วกันใช่ไหมกูโง่เองแหละ แล้วคนในแก๊งรู้เห็นเป็นใจคือเขาตามสืบตามไอ้นี่มาเหรอครับว่า คนในแก๊งเนี่ยรู้นะว่าเนี่ยคือหมวย ไม่ใช่คือวินเทอร์ทอมสันถูกต้องไหมในแก๊งรู้ว่านี่คือหมวยในแก๊งรู้ว่าหมวยซื้อ ID มา อ๋อ ก็เลยโดนแบนทั้งแก๊ง What the fuck แล้วทำไมทุกคนถึงรู้ เพราะว่าเสียงใช่ไหมหรือว่าหมวยบอกหรือว่าทุกคนยังไงวะ เออแต่ดู <laughs> เอ้ยแต่ดูเขารักเขามีความคุ้นเคยคุ้นชินกับ Familie จริงๆนะไอสัตว์ ไม่งั้นถ้าคนโดนแบนแล้วคนเกลียดประเทศจริงๆคือโดนแบนมันต้องเกลียดประเทศเนาะเขาก็จะรู้สึกว่ากูไม่อยากมาเล่นแล้วกูเกลียดมากเลยประเทศเนี้ยแม่งแบนกูไร้สาระมากแต่เนี้ยลงทุนซื้อไอดีมาใหม่มาเล่นเลยนะ จริงไหมปกติไม่มีนะคนทำอะไรแบบนี้ เอาแล้วทีนี้มันโดนทั้งแก๊งเลยอ่ะคือโดนแบนทั้งแก๊งเลยพี่ก็มองว่ามันแรงไปไหมแชทว่าแรงไปไหม พี่ว่าแรงไปนะ เดี๋ยวพี่อ่านก่อนนะ ฮะ ไม่ใช้ไม้เรียวหรอ ใช้ระเบิดเลย ตู้มเดียว เก็บหลักฐานมาตั้งหลายวัน โอ้โห คนไทยด้วยกันยังเห็นใจเลยครับ เห็นไหม ลองเอ็กใช้ระเบิดเลยครับอ๋อแคปรูปไปลงแกมด้วย ลงว่าตัวเองถูกเสมอ อ่ะ แล้วยกความผิดให้เซิร์ฟ อ๋อ นี่ไง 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 นี่เป็นประเด็นนะฮะ ว่าทำไมถึงต้องโดนแบนและร้ายแรงขนาดนี้นะฮะ ก็มีการไปกล่าวหาเซิร์ฟด้วยนะฮะ แต่มีอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ากล่าวหาเพราะอะไรนะฮะ คนไม่รู้ให้โอกาสเสมอแหละ แต่หลักฐานมันชัดหลายคนด้วยดิ ด้วยดิคืออะไรดิ ถ้ากดแข็งก็ลงโทษให้ชัดเจน คนจะได้ไม่กล้าทำ เล่นกับพี่หน่วงเหรอ หน่วงไหนครับ เออ หน่วง หน่วงนี่เซิร์ฟใช่ไหมที่หน่วง <laughs> ฝากบอกเพื่อนที่ไม่รู้เรื่องด้วย ถ้าไม่รู้ก็มาแจ้งได้เลย นะครับ เพื่อนแจ้งให้ได้เลย เดี๋ยวใส่ whitelist ให้มาคุย ticket ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพี่มองว่ามันก็แรงไปนะ เพราะว่าพี่มองว่าก็จะน่าจะมีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องนี้ แล้วก็ไม่สนิทกับตัวคุณหมวยเองนะฮะ แต่จะมีประมูลรถเหรอ จะมีประมูลรถเหรอฮะ 4 ทุ่มประมูลเบอร์มือถือ มีแลกรถ 2-3 คัน เดี๋ยวบอกรุ่นมีมอไซค์ ตี 5 6 โมง 7 โมงมีกิจกรรม คืออะไรวะ เออ โอ้พี่มองว่าหายทีเดียว40คนเลยใช่ปะโอ้ร้ายแรงอยู่นะร้ายแรงอยู่นะข้างๆนี่จะร้ายแรงอยู่นะ พี่ตีวันนี้ประมูลหลังเซิร์ฟหลังเปิด พี่ตีวันนี้มีประมูลหลังเปิดเซิร์ฟแฟมหลักครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ๊แฟงมากเลยนะครับผม นี่แหละฮะ โอ้โห ไม่เคยนะฮะ ไม่เคยเลยครับ ทุกอย่างนี่ทำงานกันเป็นระบบมากครับ ดูฮะ การเป็นระบบนะครับผม มีการแจ้งล่วงหน้าให้รู้นะฮะว่าวันนี้มีประมูลนะฮะ ดูฮะ ดูประเทศแฟมดีครับ ทำไมประเทศแบบนี้ถึงไม่ดังสักทีนะ โอ้โห ทำงานอย่างดีขนาดนี้ ไอ้เหี้ย อีเจ้ พ่อมึงบอกล่วงหน้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อีสัส โอ้โห นี่นะฮะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเจอการบีบงานที่ กระชับรวดเร็ว <laughs> มีแค่หนึ่งบรรทัดนะฮะ และใช้เวลาเตรียมตัวแค่อีก 15 นาทีครับผมอ่ะ ไม่มีอะมาบอกหรืออะไรไม่มีครับไม่มี โอ้โห นี่มาถึงแม่งเอาเลยนะ ก็งงอยู่เฮ้ยมีประมูลรถเอ้ยมันหาพี่ก็แบบว่าเฮ้ยมันหาคนประมูลได้แล้วเหรอวะเอ้ยมันมีคนมีตัวแทนกูแล้วเว้ย กำลังคิดเออกันดีไว้ดีไว้ ดีไว้ <laughs> ดีพ่อมึงนี่ไงดีคิดในใจไอสัตว์
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณปาล์มครับ SRW ครับผมครับ PVP ดีซับมา10 เดือนแล้วครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะกราบขอบคุณมากครับรักอาตี๋น้อยรักอาตี๋นานอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับอาริกาโตโกไซมาขอบคุณมากครับเร็วๆครับผม คนไม่รู้รอปลดก็ใจเย็นๆเด้อโอ้โหน่าจะใจร้อนกันเต็มอะไอ้เหี้ย สวัสดีครับคนเลวมาแล้วเอ้ยทำไมคนนี้นี่วะ ทำไมคนนี้คนไอ้นี่นี่เยอะจังเลยวะ คืออะไรวะไอ้นี่มันเป็นใครวะทุกคน มันคือคนที่โดนแบนเหรอหรือว่าอะไรวะ สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว <laughs> กดส้นตีนด้วยนะ ไอ้เหี้ย กดส้นตีนด้วยนะ สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเมืองหลักกันก่อนดีกว่านะฮะ ผู้ประดับคือ RP เหรอไม่รู้อะ อันนี้พี่ไม่รู้นะอู้ไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบหลงเหลือที่แบบว่ากูจะแค้นฮกซุนหรืออะไรแล้วครับไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย มีเสียงเคาะห้องด้วย ครับ
พิซซ่าร้อนๆครับ
ขอบคุณครับ
กินเลยนะครับ
ยังไม่กินครับ
กินไม่อร่อยครับ
ไหนครับกอดครับ ได้เลยครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ครับ
ได้เลยครับ
ให้ไปมา
อืม ไม่ ไม่